หัวข้างเนี้ยค่ะมันปวดตรง
เมื่อวานนี้คือข้างนี้หายไปแล้ว
ใช่กลับมาข้างนี้แล้วค่ะ
กลับมาข้างนี้เพราะว่าจะต้องเตรียมเงินต้องจ่ายเงินให้ครู
ใช่ค่ะ
ต้องเสียเงิน
ต้องเสียเงิน3 ชั่วโมง
มันก็เลยมัน เพราะว่านวดไปข้างหนึ่ง หาย
หาย
มาอีกข้างหนึ่ง
ค่ะมาอีกข้างหนึ่งมันกลัวน้อยหน้ากัน
มันกลัวน้อยหน้ากันเนาะ <laughs> เราเอานิดเล็กๆน้อยๆนะคะเราแค่ปวดหัวไมเกรนนะคะเราดูปวดหัวไมเกรนมันจะหายภายในกี่นาที นะคะเทคนิคไม่มีอะไรครูปล่อยบ่อยมากท่านี้นะคะเนี่ยงัดตรงนี้ งัดตรงนี้งัดตรงนี้นะคะปึ๊บ งัดขึ้น 1 2 3 4 5ปล่อย นะคะขยับมานิดเดียว นะคะ1 2 3 4 5แต่เจ็บมากตอนงัด เอาขยับข้อไหล่ดู อาหารมาทางนี้กล้องอ่ะ เป็นยังไง
คุณลูกค้าเป็นไงบ้างคะ
ตรงที่มันปวดตึ๊บตรงเนี้ย มันโดนเหมือนเส้นมันยืดแบบ
เป็นยังไงตอนเนี้ยหายปวดแล้วเรียบร้อย
มัน ไม่ปวดแล้วตรงเนี้ยค่ะ ใช่
นะคะ หายปวดเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็วันพรุ่งนี้เราก็เตรียมเสียเงิน
เตรียมเสียเงิน
<laughs> โอเคค่ะ
คอร์สยาวนะคะพรุ่งนี้เตรียมตัวเจ็บตัวค่ะ
<laughs>